เราไปรับขันโดยที่เราไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้
แล้วเราก็ได้รู้สึกแบบว่าทำไมเราไม่ดีขึ้นเลย
ไม่ แบบว่ามัน
ทำไมเราถึงแบบว่าเรายังไม่เข้าใจ
ไม่ดีขึ้นก็ยังเพราะว่าแบบจิตใจอะไรร้อนรนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยไม่เย็นไม่มีแต่ร้อนมีแต่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยมีแต่เรื่องเข้าบ้าน
จิตใจไม่ดี อ่า มีแต่ร้อน อ่า
เออ
ตลอด
เพราะฉะนั้นแล้วตรงเนี้ย
เข้าไปในบ้านก็มีแต่เรื่องร้อนรุ่มอะไรตลอดแต่ก็มาที่เนี่ย
<coughs>
แบบมันเย็นความสงบอะไรเงี้ยจากที่ร้อนรุ่มอะไรเงี้ยจิตใจแล้วก็กลับไปบ้านก็เย็น
อ่า ตรงนี้แหละก็คือให้เข้าใจว่าครูบาอาจารย์ที่ ตรงจริตกันเข้าใจนะเหมือนกับครูบาอาจารย์องค์ในของเราต้องการครูบาอาจารย์ใส่ธรรมนะที่นี่ใส่ธรรมใช่ไหมสอน
ใช่จ้ะ
ให้ปฏิบัติใช่ไหม
ใช่จ้ะ
เรียกร้องไหมพระมารดาเรียกร้องไหม
ไม่เรียกร้องไม่เหมือนที่
ไม่
เรียกร้อง
อื่นที่อื่นนี่เขาจะตั้งกำหนดไว้เลย
อืม
ต้องมาต้องเท่านั้นต้องเท่านี้อะไรอย่างเงี้ย
นะเพราะฉะนั้น อืม
เพราะ
อันนี้เปิดกี่องค์ก็ไม่เสียนะเปิดองค์ไม่เสียไม่เสียค่าเปิดนะ
ผมก็ ไม่
<laughs> ใช่ไหม
นี่แหละบารมี
นี่
พอความ
<laughs> มี
ใช่ไหม
ศรัทธา
บารมีช่วย
ความเมตตาบารมีนะ
เออใช่เมตตาบารมีจากพระมารดานะ
ใจเต้นแรงเหรอหัวใจเต้นแรง
ยังแรงแรงอยู่ ยังเต้นอยู่
แต่ไปที่อื่นไม่ได้นะไปที่อื่นนี่ก็เรียกร้องเลย
หัวใจเต้นแรง เออไม่เป็นไรเนาะเป็นประสบการณ์เนาะแล้วก็ในวันนี้ก็ได้รับรู้ชัดเจนแล้วเราจะได้ปฏิบัติได้ถูกต้องแล้วก็
ใช่จ้ะ
ไอ้เรียกไอ้เรื่อง
มีความเชื่อ
ก็อยากจะรู้ข้อนี้เนี่ยว่าทำไมปฏิบัติทำไมไม่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะ
อืม อ่าตรงนี้พอปฏิบัติแล้วเราก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ดีทุกด้านเลย
ดีขึ้นสบายใจดีขึ้นตั้งแต่วันนั้นเลยอ่ะ
เนาะ
ที่มาหาพระแม่มารดา
นี่ขนาดแบบว่า มาได้ยัง2 อาทิตย์เองเนาะแล้วก็ตั้งใจที่จะมาเสริมใหม่อีกใช่ไหม
ถึงยังเนี่ย 2 อาทิตย์ได้แล้วมั้งเนี่ย
อืม
ประมาณ
แล้วก็ตั้งใจมาเสริมใหม่เพราะว่า เรามีหัวใจที่อยากจะเปิดองค์ในใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
ที่จะทำให้ถูกต้องว่าวันนี้เราต้องไม่กินเนื้อสัตว์เราต้องใส่ชุดขาวใช่ไหมวันนี้
ไม่ทานเลย
แต่เข้าไปยังไม่ได้แตะต้องอะไรเลย
ไม่ ไม่ได้แตะต้องเลย
กินแต่ผักต้ม
เอาจริง <laughs> จริงเห
อาจารย์
ไม่ได้กินเนื้อสัตว์อะไร
รอ โอ้สาธุ
กลัวนะ
เลยไม่กิน
เหรอ
กลัวอยากจะได้บารมี
โอ้
ไม่กินไม่
กลัว
นี่ไงได้จริงไหม
อะไร
อยากได
ไม่กิน
ได
อ้ยากได้
เลยไม่กินเลยตั้งแต่
เห็นไหม
อยากได้บารมีตั้งแต่ไปวันนั้นถึงวันนี้ยังไม่เคยยุ่งเกี่ยวเลยทำก็จริง
วันนั้นตัดไปตั้งแต่พระแม่โทรบอกว่าให้อดแล้วก็ไม่กินเลย
เออ
ผมทำบะหมี่ขายก็จริงเพียงแค่จับใส่กล่องขายเขาแต่เรื่องจะไปแตะต้องมันไม่มี
เอ อ ใช่ไหม
มีจะ
เพราะฉะนั้นมีความ
ก็ยกเว้นบางทีอาจจะอย่างที่พระแม่
มาขอชิมเนื้อนู่นเนื้อนี่
เออ
ประมาณดาบอกเรื่องไข่อ่ะ
ไม่มีเลยไม่มีไปซื้อให้
เออ
ได้ใช่
กินเลย
กินไข่ใช่
ไหมอ่ะ ได้ใช่ไหม
ทานไข่
นะเดี๋ยวพอวันนี้เปิดแล้วเดี๋ยวออกไปก็ไป หากินอาหารทะเลหรือว่าอะไรอยากซื้ออะไร
อ้าว
ได้
ยัง
ไปก็ซื้อ
ใช่ป่ะ
ไม่ยัง
ละ
ปฏิดานหนูว่ายังขอไปอีก
เอาเลย
ยังหยุดสักพักหนึ่งก่อนให้บารมี
2วัน 3 วัน แต่ว่าทำได้ลูก
อืม
เยอะ
โอ้
ทำได้นะ
โอ้ดีแล้ว
ๆก็เรื่องอื่น
จะขอทำไปอีก
ก็ถ้าพูด
เนี่ยเข้าใจอย่างว่าเราไม่กินเนี่ยเราได้บารมีนะเพราะว่าเราได้งดเว้นเราได้เรื่องสุขภาพด้วยแล้วเราได้การอดอ่ะ
ใช่
ความอยากกิเลสเนี่ยว่าอยากกินนู่นกินนี่เราก็ได้ดับกิเลสตรงนั้นไปใช่ไหมอดทนได้ไหม
ใช่ อดได้
ได้
เออ
สักพักหนึ่งก่อน
เออสาธุด้วย
ให้พอ
จะอดแบบนี้สักพัก
สาธุ
พักก่อน
หนึ่ง
นี่เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งพอเราตั้งใจแล้วเราก็กะว่างานไหว้ครูก็ตั้งใจยาวๆ9 วันหรือเดือนหนึ่ง
นี่
แต่จะไม่กินสัก จะขอสัก9 วันเนี่ยนะ
เออ
<laughs> ก่อนงานใช่ไหม
ก้าวหน้า
ก่อนงาน9 วันใช่ 9 วันเนาะ
เพราะงาน
ก็ตั้งแต่ต้นเดือน
เลย
ได้
ใช่
กินเจ
ก็วันพิธีสำคัญ
ถ้าพิธีสำคัญเช่นถวายพานครูยิ่งงานไหว้ครูรับบารมีเนี่ย เราต้องยิ่งต้องกินเจถวายยิ่งวัน พระแม่เทศกาลนวราตรีอะไรเงี้ยต้องรักษาพรหมจรรย์ด้วยนะ คนที่มีคู่มีอะไรเงี้ยต้องรักษาพรหมจรรย์นะแม้แต่งานไหว้ครูก็ต้องรักษานะ มันเหมือนกับว่าร่างกายเราสะอาดจิตเราสะอาดและสำคัญเรื่องสมาธิ
ใช่ใช่ อ่ะ
การกินเจ แล้วก็การปฏิบัติถือศีล ใช่ไหม สวดมนต์ภาวนาจิตเราสำคัญกายเราสะอาดร่างกายภายในเราสะอาดแล้วก็เราไม่มีคาวโลกีเงี้ยบางคนที่แบบมีคู่อยู่เงี้ย ก็ต้องงด แต่ถ้าเกิดพอการที่เรารับบารมีเยอะๆ เรื่องอย่างนั้นมันก็จะไม่มีแล้วจะเป็นการที่เรียกว่า ครองคู่กันแบบว่าอยู่กันแบบ ช่วยกันสร้างบุญบารมีอะนะ ช่วยกันดูแลกันมากกว่า ศรัทธา อยู่ที่ใจ ใจเราถ้าเรามีศรัทธาตั้งมั่นจิตเราตั้งใจ เราก็ทำอะไรได้สำเร็จไม่มีกิเลสไม่ว่าการอยากกินการเสพกามเหมือนกับการเป็น บวชเป็นพระแต่เราไม่ได้ถึงเป็นพระไม่ได้บวชชีการถือศีลแปดเราก็ต้องปฏิบัติด้วยเหมือนกันใช่ไหม
ได้จ้ะ
เข้าใจนะศีลแปดก็เมื่อเราถวายพานครูแล้วเราต้องมีศีลแปดนะ ศีลแปดอย่างน้อยเดือนละ1 วันนะ ปีละ10 วันเนี่ย เข้าใจปะ
แต่
ทำได้ไหมทำอยู่กับบ้านอะ
ทำได้ ได้จ้ะ
นี่แหละเขาบอกแม่ว่าถ้าเราถ้าตั้งใจตั้งจิตตั้งใจทำสมควรที่ปฏิบัติให้มันได้
ใช่ อ่า
แล้วบารมีจะเกิด
ก่อน
ใช
เอง
นี้ไม่ป่ฏิบัติเลยเนี่ยไม่เคยปฏิบัติเลย
เมื่อก่อนไม่ปฏิบัติอะไรเลยคือ
ใช่ไหม
แม้แต่ขึ้นบนก็ไปก็ขึ้นไม่ไหวอ่ะ
มาช่วงหลังนี้แหละ เมื่อก่อนเนี้ยมันก็ไปปฏิบัติบ่อยก็หมายถึงว่าไปถ้ำไปนั่งสมาธิ
ไปอะไรแค่โน่นแค่นี้เฉยๆแต่ว่าไม่ถึงขนาดนี้
สมาทานไปทำ อันนู่นทำไอ้นี่คือ กิจกรรมของวัดของวาทำนู่นทำนี่ทำอะไรอย่างเงี้ยเป็นคยทานไปแต่ทีนี้ว่าบางทีบางอย่างนะพระมารดาลูกก็ต้อง
เออ
เป็นมนุษย์ก็ต้องหากินเลี้ยงชีพ
เออ ใช่ใช่
ไม่มีใครจะมาเลี้ยงเราเราก็ต้องหาเลี้ยงตัวเองบางทีก็ต้องสละนั้นออกทิ้งออกไปก็ต้องหากินเลี้ยงชีพก่อน
อืม อืม
แต่ว่าเรื่องการกินอยู่กันบางทีบางอย่างเราอดก็จริงอะแต่เราก็ต้องยอม
ตอนเนี้ย ทำไมถึงตั้งใจว่าอยากจะกลับมาทางเส้นทางนี้อย่างจริงจัง
กับ
<coughs>
ถามว่าเส้นทางนี้มันตั้งใจมาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วพระมารดา
แต่ว่าทำไม่ได้
แต่มันหา
ครูบาอาจารย์
อาจารย์ครูบาอาจารย์ปฏิบัติลูกไม่ได้ทำกับลูกไม่ได้มีแต่หลอกลวงลูกมาตลอดพูดกันตรงๆเปิดปากบอกพ่อแม่ก็ได้
เหรอ อ๋อเหรอ อืม เอออ๋อ
หลอกลวงลูกมาตลอด
อืม
ไม่เคยจิตยทานอะไรให้กับลูกไม่เคยสิ่งที่ดี
แต่มาที่นี่มีแต่บอกมีแต่สอนให้ปฏิบัติ
มีแต่บอกมีแต่สอนให้ปฏิบัติ
สอน
ใช่ไหม
พระมารดาไม่เคยพูดเรื่องการปัจจัยเรื่องการเงินการทอง
อ่าไม่เคยเรียกเลย
การใช้จ่ายแต่ที่อื่นไม่ได้
ไม่มีไม่มีเลย
แค่นิดเดียวก็ต้อง4
อืม
3 5,000 300 400 500
โอ้ อืม
จริงๆ
อืม
พูดเรื่องจริงผมก็เลยบอกก็เฉยๆว่าถ้างั้นแม่เราก็ต้องปฏิบัติแล้วก็เลี้ยงไปอย่างนี้แหละ
<laughs>
พูดตรงๆเนี่ยพูดตรงๆกับพระ
เลอก็เลยถอย
อาจารย์เปิดปากพูด
อ๋อแบบ
อ๋อ
ตรงๆ
ความ
อืมอืม
ก็เลยถอยวางมือก่อนเถอะ
แต่ตอนเนี้ยก็คือพอได้เจอคลิปใช่ไหมเด้งขึ้นมาใช่ไหม
เรายิ่ง
อยากมาเปิดก็ไม่เป็นขึ้นมาเอง
ขึ้นมาเองเราก็เห็นเราก็แบบ
นี่เลย
เปิดขึ้นมาเอง
ดูแล้วก็อยากมา
อยากมาอะไรอย่างเงี้ยอยากมา
ข้างในก็แบบร้องไห้
เนี่ยร้องไห้จริงๆนั่งดูแล้วอยากมาเ
อ๋อเนาะ
อืม
ขาจะไม่พามาก็นั่งร้องไห้
เนี่ยเนาะ เมื่อถึงเวลาเนาะ เมื่อถึงเวลาเนาะนะเห็นไหมวันเนี้ยชัดเจนเลยเนาะ
ใช่จ้ะ
สาธุเลย
เออ